มันมีกี่ซองลูกนับดูสิ
ว้าว เอาไปชิมคำหนึ่งได้ไหมครับ
ทำไมมันติดกันเป็นก้อนแบบนั้นนะน้องไม่ต้องเอาอะ ใส่อันนี้อีกนิดนึงครับ
เย้ ภารกิจสำเร็จ น้องปรินมาแล้วครับ ไปแล้วครับ
เทเลยลูก ไอห่อใหญ่มันมีอ๋อมันมีกี่ซองลูกนับดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 ซองใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่เหรอใช่หรือเปล่านับใหม่ดิลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 ซองพอดีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วฉีกตรงรอยใช่ไหม
ฉีกได้เลยลูกฉีกเลยครับ
ว้าว
อาเทใส่จานครับ
หอมมาก
เทลงจานก่อนครับ โอเค
ไม่เก็บหมดทุกอันแล้วใช่ไหม
ครับ
ต้องไปชิมคำหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ อร่อยไหม อันนั้นรสอะไรลูก
แกะหมดเลยใช่ไหม ผมจะวางทีละสี
ได้ครับวางทีละสีก็ได้ครับ อันนั้นสีเขียว
อันนี้แกะแล้ว
เขียวเรียง หอมจังเลยลูก
จะได้เอาหมี่ไปเทใส่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเราจะได้เทใส่กล่องกันลูก
แม่ ถ้าใส่นี้มันจะอร่อยขึ้นใช่ไหม
ใช่ ทำไมมันติดกันเป็นก้อนแบบนั้นน่ะ
แม่มันต้องดึงออกอะครับแม่
มันติดกันเป็นก้อนครับอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรลูกอ๋ออันนี้เศษเขาเฉยๆน้องไม่ต้องเอาอะ หล่นละ
เดี๋ยว
อันนั้นไม่เอาแล้วลูกเอาทิ้งเลยครับไม่เป็นไรมันหล่นแล้วครับเอามาให้แม่มา
มันโดนตรงนี้ใช่ไหม
มันโดนซองเหรอลูก
ใช่
อ๋อมันไม่ตกลงพื้นใช่ไหมมันโดนซองใช่ไหม
ยังไม่หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
เมื่อกี้น้องล้างมือสะอาดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเปิดฝาเลยครับ
ไม่แน่นเลย
น้องนั่งดีๆสิลูกนั่งลงดีๆครับ
โอเคครับ
เอาเก็บซองก่อนครับจริงครับเก็บซองใส่อันนั้นอะ ใส่ซองอันนั้นอะลูกซองสีเขียวอะ ใช่ครับ
เก็บหนึ่ง
ดึงออกเลยลูกมันติดกันดึงออกให้หมดเลยนะ ใกล้แล้วลูกเร็วๆเร็วๆ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาเปิดฝาลูกไม่เป็นไรล้างมือแล้วครับหยิบเลยลูก ล้างมือสะอาดแล้ว
เยอะมากว้าว เอาเป็นวางฝาไว้นี่นะ
เทท่วมเยลลี่ก็พอนะลูกไม่ต้องเทใส่เยอะครับระวังครับระวังนะ
พอยังครับ
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงลูกเทให้ท่วมเลยลูก โอเคพอกันครับ โอเค เทให้ท่วมก็พอนะลูกนะ ไม่ต้องเทเยอะครับ ใส่อันนี้อีกนิดนึงครับ ใส่กล่องนี้อีกนิดนึงโอเค อย่างละนิดโอเคหมดเลยนะ โอเคได้2กล่องครับ
เย้ ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จแล้วเหรอ ทีนี้ปิดฝาครับลูกปิดฝานะน้องปิดฝาไว้ครับเราจะได้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ลูก
ด้านนี้ไหม
ใช่ครับ
ด้านไหนก็ได้ใช่ไหมแม่
ครับ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูลูก
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูพรุ่งนี้
ใช่ไว้ในตู้เย็น
ใช่ครับ
เราเหรอ
ครับใช่แล้ว